โดยที่ iPad mini หก จุดเด่นของเขานั่นคือความเล็กสะดวกพกพาง่ายนะครับ แค่นำใส่กระเป๋า สวัสดีครับ พบกับ idea two morrow Official นะครับ หลายๆคนคงทราบแล้วนะครับว่าในปีนี้จะไม่มี iPad ใหม่เปิดตัวนะครับ จึงทำให้นะครับบางคนเนี่ยเบนความสนใจไปที่ iPad Gen สิบ แล้วก็ iPad mini หก นะครับ แต่เมื่อคิดถึง iPad Gen สิบ ครับ ก็อดไม่ได้ครับที่จะไปเทียบกับ iPad mini หก นั่นเองนะครับ ตอนนี้ iPad Gen สิบ อะครับ กลับมาพร้อมกับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ลด สามพัน บาท ไม่ต้องติดโปร ไม่ต้องซื้อกับ Operator ส่วน iPad mini หก เนี่ยราคายังเหมือนเดิมเลย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าของหายากมากขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับของอยู่ดีๆก็กลับมาวางจำหน่ายที่หน้าร้านแล้วนะครับ เช่นเดียวกันกับ iPad รุ่นอื่นๆด้วยอย่างเช่น iPad Air ก็กลับมาเหมือนกันนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังกันก่อนนะครับ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่อง iPad mini หก กันก่อนนะครับ ใครที่อยากจะเปรียบเทียบ iPad รุ่นนี้กับ iPad Gen สิบ กับราคาที่มันใกล้กันเนี่ย เอ๊ะ มันคุ้มหรือเปล่านะครับ หลายคนมองไปที่ iPad mini หก นั่นเองนะครับ โดยที่ iPad mini หก เนี่ยนะครับ ก็สเปคดีกว่าจริงๆนะครับ ตรงนี้แค่หน้าจอก็ได้ขอบเขต พี สาม แล้วนะครับและนี่ยังไม่ได้หมายรวมถึงพวกชิปอีกที่ดีกว่าเป็น เอ สิบห้า Bionic นะครับ แล้วก็ Apple Pencil รุ่น สอง นะครับ ที่ได้ใช้ในการแปะชาร์จนั่นเอง ส่วน iPad Gen สิบ นะครับ ก็ไม่สามารถแปะชาร์จต้องแยกชาร์จ รวมถึง Apple Pencil รุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ย ก็ไม่ได้แปะชาร์จนะครับ ก็ต้องชาร์จเป็นแบบ Type C นั่นเองนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือตัวพอร์ต Type C เนี่ยแหละครับ ได้ใช้แบบ worldwide แล้ว ตอนนี้ไม่มี iPad รุ่นไหนแล้วนะครับ ของ Apple ที่ออกมาเนี่ย ที่จะไม่ได้ใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ก็ได้ใช้กันทุกตัวยกเว้น iPad Gen เก้า ตัวเดียวแหละครับ ซึ่งเป็น iPad ตัวเก่าที่มีปุ่ม Home แล้วก็ยังเหลือพอร์ต Lightning เหลืออยู่ในตลาดนะครับ และ iPad รุ่นนั้นนะครับ เป็น iPad รุ่นที่ถูกที่สุดนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ทุกคนไปใช้นะครับ โดยที่ iPad mini หก จุดเด่นของเขานั่นคือความเล็กสะดวกพกพาง่ายนะครับ แค่นำใส่กระเป๋าถือไปไหนมาไหนนะครับ หรือว่าจะพกพาแบบถือก็สะดวกดีเหมือนกันไม่หนักนะครับ กระเป๋าพอสมควรรวมถึงการเล่นเกมเนี่ยตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยครับ เพราะว่ามือเราเนี่ยไม่ต้องเอื้อมไกลนะครับ แล้วก็ไม่ต้องแบกน้ำหนัก iPad ที่มีน้ำหนักมากกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าพอดีมือเลย ส่วนชิปเนี่ยได้ เอ สิบห้า Bionic นะครับ ชิปก็จะมากกว่า iPad Gen สิบ นะครับ อยู่หนึ่งเวอร์ชันก็คือ เอ สิบสี่ นั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปคุยเรื่อง iPad Gen สิบ กันบ้างนะครับ หลังจากที่คุยเรื่อง iPad mini หก กันไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วการใช้ iPad Gen สิบ ไม่ได้น่าเกลียดครับ ถือว่าเป็น iPad รุ่นที่ดีและราคาเหมาะสมเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ได้ชิป เอ สิบสี่ Bionic แล้วก็ราคาถูกลงนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสีสีนะครับ แต่ว่าเป็นเฉดสีใหม่สีที่เด่นที่สุดน่าจะเป็นสีเหลืองนะครับ iPad mini หก ก็สีสีเช่นกัน แต่ว่าสีของ iPad mini หก อะครับ มันจะซีดกว่า iPad Gen สิบ นั่นเองนะครับ ใครที่ใช้ iPad Gen สิบ อยู่ ก็จะคิดถึงเรื่องของปากกาหรือว่า Apple Pencil เป็นหลักนั่นแหละครับ ว่ามันมีการชาร์จที่ลำบากมากขึ้นนะครับ แต่มองอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันหรือไลฟ์สไตล์เราครับ ใช้ปากกาตัวนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าใช้ Apple Pencil หรือเปล่า ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้ Apple Pencil นะครับ ก็สามารถตัดประเด็นนี้ออกไปได้เลยนะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยเราได้พอร์ตชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องกล้องเนี่ยนะครับ Steve Jobs เคยกล่าวไว้ว่ากล้องไม่ได้สำคัญกับ iPad เสมอไปนะครับ iPad Gen สิบ รุ่นนี้ยังมีข้อดีครับ สามารถต่อคีย์บอร์ด connector ได้นะครับ แต่ว่า iPad mini เนี่ยต่อ connector ที่เป็นพวกคีย์บอร์ดไม่ได้ ต้องใช้เป็นคีย์บอร์ดบลูทูธนะครับ ส่วนเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยนะครับ จะมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ แล้วมือเนี่ยมันจะชอบไปปิดตัวลำโพงนะครับ ถ้าหากว่าเราถือไม่ถูกด้านนะครับ อีกหนึ่งข้อดีนะครับ เนื่องจากว่ามันใหญ่เนี่ย สามารถที่จะเต็มตาเสพโซเชียลมีเดียดู Netflix ดู YouTube ดูอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ รวมถึงการขีดเขียน ถ้าหากว่าคนใช้ Apple Pencil เนี่ย ถือว่าถนัดมือ แต่ถ้าเป็น iPad เนี่ย มันจะเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็ iPad Gen สิบ เนี่ยนะครับ ราคาก็ถูกกว่า สามพัน บาทเลยนะครับ ต้องมองที่ราคาเป็นหลัก ถ้าหากว่าใครมีงบที่จำกัด แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้มีเรื่องของงบเข้ามาเกี่ยวข้องหรือจำกัดมากนักนะครับ ก็เชียร์ว่าเป็น iPad mini หก นะครับ ก็ได้สเปค ได้หน้าจอนะครับ ได้คุณภาพที่สูงกว่า แต่ว่า iPad Gen สิบ เนี่ย คุณภาพที่มีอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ต่ำนะครับ คำถามที่มีเข้ามาส่วนใหญ่นะครับ ที่ถามทางเพจนะครับ ก็หนีไม่พ้น iPad เนี่ยจะใช้ได้นานกี่ปีนั่นเองนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วอายุของ iPad เนี่ยจะประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ ก็ถือว่าในช่วงนั้นนะครับ จะเป็นช่วงที่ performance ของ iPad ไม่ได้ drop นะครับ ก็สามารถใช้ได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ถ้าเลยในช่วงเวลานั้นไปนะครับ ก็ลดหลั่นตามระยะเวลานะครับ หรือว่า ซี พี ยู ที่เราใช้อยู่นั่นเองนะฮะอีกหนึ่งคำถามที่ชอบถามกันเข้ามาบ่อยมากๆนั่นก็คือซื้อ iPad ตัวนี้เลยดีไหม หรือว่ารอ iPad ตัวใหม่ดีนะครับ คำตอบก็คือถ้าเราจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ ก็ซื้อมาใช้ครับ แต่ถ้าหากว่าเรารอได้ก็ต้องรอไปเป็นปีหน้าประมาณเดือนมีนาต้องถามตัวเองว่าเรารีบใช้ด่วนหรือเปล่านะครับ รอได้รอครับ แต่ถ้าหากว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้หรือว่า iPad ตัวนี้ราคาโอเคแล้วที่จะจับต้องได้ก็ซื้อนะครับเพราะราคา iPad ที่จะออกมาใหม่ไม่ใช่ราคานี้แน่นอนครับ สำหรับ iPad Gen สิบเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเนี่ย รับรองว่าหาไม่ได้ครับ ราคาต้องสูงกว่านี้ครับ อย่างน้อยก็บวกลบ สามพัน ถึง ห้าพัน นั่นแหละครับ ผมขออนุญาตสรุปคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ